สีโปสเตอร์เลอะเสื้อซักออกยากมากๆ หลายคนเจอคราบพวกนี้แล้วก็แอบถอดใจค่ะ ไม่รู้จะจัดการยังไงดี วันนี้แม่กบจะทดลองกับเสื้อ 2 ตัว 2 แบบนะคะ เป็นเสื้อยืดออกกำลังกายกับเสื้อนักเรียนค่ะ แม่กบจะใช้เป็นสีโปสเตอร์มาเขียนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้จนเขาแห้งเลย แล้วแม่กบค่อยกลับมาซัก แม่กบจะใช้เป็น Super V Remover นะคะ มาป้ายทิ้งไว้ก่อน ที่แม่กบใช้ Super V Remover เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่ามันใช้ขจัดคราบได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคราบรองพื้น ครีมกันแดด ลิปสติก หมึกปากกา รักแร้เหลือง สามารถขจัดได้หมดเลยค่ะ แต่จะออกง่ายหรือยากแม่กบคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความหนักความลึกของคราบอะค่ะทุกคน อย่างเช่นเสื้อ 2 ตัวนี้ที่เป็นเสื้อยืดซักออกง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ตัวที่เป็นเสื้อนักเรียนน่ะแม่กบใช้เวลาขยี้อยู่นานพอสมควรเลยนะคะ กว่าคราบจะจาง แล้วแม่กบก็ใช้น้ำร้อนร่วมด้วยนะคะสำหรับเสื้อนักเรียน แต่สุดท้ายแล้วคราบก็ออกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลองพิจารณาดูค่ะว่าถ้ามันซักออกแต่ออกยากนิดนึงเราโอเคไหม
หรืออยากจะหาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาเป็นตัวช่วย ก็ลองดูค่ะ